ตี้เป็นคนกินขนมเยอะมาก ทุกอย่างมันไปสะสมที่แก้มหมดเลย แล้วก็จะไปเที่ยวปีใหม่แล้วแล้วรู้สึกว่าแบบไปหน้าแบบนี้ไม่ได้แน่ๆเลย ก็เลยมาฉีด fat ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะติตี้ค่ะ วันนี้นะคะตี้มีปัญหาเรื่องแก้มของตี้มากเลยเพราะว่าตี้เป็นคนชอบกินขนม ทุกอย่างมันไปสะสมที่แก้มหมดเลย แล้วมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะต้องไปเที่ยวปีใหม่ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาทำให้หน้าเราพร้อมที่จะไปถ่ายรูป ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเหลือแค่แก้มอย่างเดียว วันนี้ก็เลยมาที่ Granranty Clinic ค่ะ เพื่อที่ให้เขาดูแลเรา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหมอจะฉีด fat ให้กี่ซีซีค่ะ ตอนนี้นะคะติ๊กก็ฉีดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่เจ็บเลยสบายมาก หมอได้ฉีดตัว CRYSTAL LINE ให้ค่ะ ฉีดไปทั้งหมด สาม ขวดเป็น สามสิบซีซีค่ะ บอกเลยว่าสบายไม่เจ็บ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าติ๊กไปเที่ยวปีใหม่รูปจะสวยแค่ไหน